สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโฮฟประกายแสงแห่งความหวังนะครับสำหรับผู้ที่ล้มลงมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้เสมอตราบเท่าที่มีลมหายใจอยู่เพียงแต่ท่านไม่สิ้นหวังครับ หากท่านยังไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกคือ กำลังใจครับช่วยส่งผ่านประกายแสงแห่งความหวังเพื่อสร้างแรงใจเพื่อสร้างวันนี้ให้ดีกว่าไปพร้อมกับเราครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่หมู่บ้านพรพิมานนะครับมาเยี่ยมน้องบิวนะครับน้องบิวก็อยู่กับคุณป้าชื่อคุณป้าจ๊ะนะครับคือเลี้ยงน้องบิวมาประมาณสัก 7-8 ปีแล้วนะครับคุณป้าช่วยเล่าหน่อยว่าน้องครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ
เขาแฝดตอนแรกอีกคนน่ะตายในท้อง แล้วคนนี้พอรอดออกมาก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือสมองด้านสั่งงานน่ะที่หมอเขาลงความเห็นว่าฝ่อแล้วมาตอนหลังพอได้สักขวบนี้เขาก็จะเริ่มอาการชักถ้าเขาจะนั่งเขาก็จะเป็นนั่งลักษณะนี้
คออย่างนี้เลยนะคออ่อนมากเลยนะ
คออย่างนี้ อ่อน
น้องบิวนี้นะครับก็คือเกิดมาก็พิกลพิการมาตั้งแต่เด็กๆเลยคุณแม่ก็เป็นอาชีพนวดแผนโบราณนะครับแต่เมื่อสัก 3-4 ปี
เขาก็ไปนวดอย่างนี้แหละแต่ว่ากลับมา
กลับมาดูแลบ้างแล้วก็ทิ้งไป
แล้วก็ กลับไปอีก
คุณพ่อน้องบิวเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เองเราคุณป้านี้ก็มีอาชีพขายส้มตำนะครับก็ต้องดูแลน้องบิวนะครับทางรายการโฮสนะครับประกายแสงแห่งความหวังนะครับเรามีเงินมอบให้กับน้องบิว 10,000 บาทนะครับเพื่อจะได้จุดประกายให้น้องบิวได้รักษานะครับมอบให้ 10,000 บาทครับ
ในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้กำลังใจกับคุณป้าน้องบิว ที่ได้ดูแลเลี้ยงดูน้องบิวเป็นอย่างดี และขอให้น้องบิวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
รอยแผลแห่งความบอบช้ำอาจทำให้หลายคนนั้นจมปลักอยู่กับความทุกข์ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าคุณไปมองรอบๆตัวของคุณเองคุณจะเจอคนที่พร้อมกว่าพร้อมที่จะประคองคุณขึ้นมา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอร่วมเป็นแรงใจให้กับคนไทยทุกๆคนได้ก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเพราะเราเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าหากคุณไม่ทิ้งความหวังไป
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน